แรงมากเพลง
ยืนน้ำตา
เออหนึ่งสองสามไปอุ๋งอิ๋ง
หกยามฝนตกห้ำพื้นน้องยืนสะอื้นจนจะจืดหนาวคักแท้น้อง
ลัด ดีมากดีมากดีมากดีลูก ตึงว้ายน่ารักมากชุดสีน้ำเงินนี่ก็คือถูกต้องนะ นางดีใจนะน่ะไอซีแกมอะ เนาะ นางก็คงอยากเจออุ๋งอิ๋งมานานอะ แล้ววันนี้ก็ได้มาลองด้วยกันเหรอจริงๆก็เว้ยเราเป็นแฟนคลับเรายังดีใจเลยเลยเป็นแฟนคลับทั้งโตเกียวแล้วก็ทั้งสาวน้อยนะ แรงมากเพลง
ยืนน้ำตา
เออ
เคยเดินยังไงปีกลาย
ซีแกมแรงมากเพลง
บ้านสวนแท้
เออไปอุ๋งอิ๋ง
ยันบ่งงหน้าควงคันค่าแต่บ่เห็นแฟน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ้งตึ้ง
ใส่บังไปแส
เออ ซีแกมน่ารักเนาะ ไหนไหนอุ๋งอิ๋งสู้เขาหน่อยแล้วอุ๋งอิ๋งสู้หน่อยแล้ว
พังฟ้า
ตึ้งตึ้งซ้อ ย้อ
ด้านหน้าเวทีลุกขึ้นฟ้อนน้ำ
ด้านหน้าเวทีลุกขึ้นฟ้อนกันได้เลยค่ะ
น้องเต้น
เออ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 พี่น้องเวอร์เอาจริงๆอยากให้อุ๋งอิ๋งมีน้องชายเอ้ยมีน้องสาวแบบนี้เหมือนกันนะเอาดีๆนะ ฮึดจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจาะเจาะเจาะซึ่งตึ้งดนตรีเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเอาดีๆดนตรีโตเกียวก็ดีนะ ติดเล่นสดเนาะ โอเคหนึ่งสองสามไปอุ๋งอิ๋ง
หกยามฝนตกห้ำพื้นน้องยืนสะอื้นจนจะจืดหนาวคักแท้น้อง
ลัด ดีมากดีมากดีมากดีลูก
ยาวตัวลงมาลอง
ซึจะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตละลอลอ
ตาละหล่อหล่อหล่อ
เสียงจวดดูดบังไปแสนน้องได้ยิน
ก็แงน
คืนก่อนที่ฟ้า
ตึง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 
สาดผู้สายอ่อนคำว่าจะ
เฮ้ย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 
สัญญาให้เฮาเถิด
เฮ้ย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 จึ มวนเวอร์ มวนกันจังมวนกันเวอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้ายโอ้โหแดนเซอร์เขาเลิศเหมือนกันนะ ดังต่ำดังต่ำตะลาลาดังต่ำ
มาลุ่มบ่บำคนที่สนันเสียงดังตามที่มาลุ่มบ่บำ
ลัดมาก
พุ่งทะยานไฟแตกอยู่หัน
ตึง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 
คือจังอายจุดใจตามใจ
เฮ้ยเฮ้ย กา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 กเออล่ากะลาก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 
ห่วงหา
หนึ่งสองสามสี่ห้า ตั้งท่าสามสองหนึ่งไป หึหึ น้ำลมละลมลมลม
ฝ่าดังมา
ทำทำละลอยลอยไป
ใจไอ้
น่ารักเนาะ
เดียวเดียวจบ
ตึกตึกตึกตึง
บ่โซ
ซ้อน คำจะ ลูกลูกคอดังดีนะเอาดีๆ เอาดีๆลูกคอโตเกียวอ่ะเอ้ยไม่ใช่ลูกคอซีแกรมอ่ะ เรื่องสองดื้อน้อง
พี่น้องเซิงกับก้อนเด้อ
เล่นพี่น้องกับกับก้อนเด้อ
บ่มีมองหัว
ตึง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 น้องหัว
วันได้ใจอีนาง
น่ารักจัง
ทางเลยกลางเส้นแห
เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย
เอาหักเข้ามันหวน
เฮ้ยเฮ้ย
ไหลเลื่อนไหลลงไหลเงาเงาลงสีของน้องของน้องและของน้องของน้องก็หลงห้องเป็นสองเสียง ลงเสียงหัวใจ
คือซีแกรมความเก่งของซีแกรมคือซีแกรมเป็นคนร้องเพลงแล้วหลับตารู้เลยว่านี่คือซีแกรมเช่นกันอุ๋งอิ๋งก็เหมือนกันนี่คือดาวรุ่งทั้งคู่เลยนะสองคนที่เป็นดาวรุ่งของวงการหมอลำที่ถือว่า เป็นสองคนที่จะทำให้วงการหมอลำไปได้ไกลในระดับโลกนะสำหรับเรานะเรามองซีแกรมในระดับนั้นเลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องอ่ะมีลูกคอที่เก่ง แล้วก็มี character ที่ชัดมาก ใครบอกว่าซีแกรมไม่ชัดเดี๋ยวฉันจะตีปากให้ แล้วอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือชัดมากเช่นกัน หูบับ ลาลอยอ๋อไม่เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยคิดถึงเพลงนี้สุดๆ คิดถึงเพลงนี้สุดๆ
สักกะเส้นใจเป็น
มีวัดมีวัง
หัวใจออกคอนคือคือก้อน
สึกไปนอน
สำนักเอกน้อย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาใจมาบนวันนี้นอนหัวใจ
ต้น
ขอแต่คน
เคยให้แรงใจ ครูไปเฮ้ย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 ลำบ่อได้ มือที่ไม่ใจน้องคือสั้นลำบ่ได้เอามือที่ไม่ใจน้องคือสั้นสายลมเมินเมินเมินอ๋อเสียงน้องไม่น้องไม่ดังหรอหรือว่าไงอ่ะ
เอาสมัยอยู่ถึงงานวันคิง
เฮ้ยเฮ้ย
ใจสองมา
เอ้ย
เอาน้อง
สวยมากเลยเนาะ
เขาอยู่ที่เสียงกับพ่อ
แล้วก็คือแบบเอาใจบอสบิ๊กเลยเพราะว่ารู้ว่าบอสบิ๊กอะ อยู่สีน้ำเงิน ก็คือใส่ชุดสีน้ำเงินไปเลย ไอ้น้ำสอน เฮ้ยนอนซ้อนนำเขา ยังไงจ๋า ก็ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ โอ้โหส้นสูง ส้นสูงซีแกรมสูงมาก ซีแกรมลงทุนรองเท้าสูงมาก เอ๊ะนะ ตึ้งตึ้ง เดี๋ยวข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวมา เอ๊ะป่ะ
ลาลืมอาย
นางลานางลาลืมอายกระบอกไว้เด้อลาลืมลา
พา
หัวเป็ด
ศรีสะเกษบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นนักชาย
ใช่
แม่นพี่น้องกาสิขาสายเป็นตาน้องกาสิกน
ฮึ ฮึ ฮึ
เป็นคนน้องบ่ได้อาย
ตึ้งตึ้งตึ้ง
มาเด้อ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 มาอาย
น่ารักมาก
อย่าใจดำกับนางเอกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจคืนคง
ให้คืนผม อืม
ขอแล้วบ่แต่งค่ะ
ขอแล้วบอแต่งค่ะ
ยกเองเพลงเป็นเพลงโปรดบักหลานเลยเลยนี่
โอ้โห
ลองดูลองดูอีพี่
เพลงเหรอเพลงโปรดเลยเหรอ
เสียแรงที่น้องไม่รอพอสิ้นวัน
โอ้โห ไม่เคยฟังอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้เลย
ซื้อที่นอนและพานอนผ่อนหมอนข้างหวังเธอ
ดีจัง
แต่พี่เงียบหายไปเลย
ตึ้ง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 
หายหน้าหายตา
อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แน่พะเนียงแล้วจึงไม่มา
เพลงโปรดเลยกรรมเหรอลูก
เอามือค้ำข้างหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา คุณตาน้อยวาสนา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเจ็บผู้รักที่รักเขาข้างเดียว
เลี้ยวมองหน้าโตนี่แม่
เออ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 
เจอกันทำไมไม่มา
เวทีมันโล่งไปปะวะ
มาพอแล้วเป็นยังว่าแต่ โอ้ยเธอแรงเป็นยังบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งแด่ผู้ชายทุกรายจะชูชีก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวไหม
ตึ้ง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 
คือเป็นแนวไหม
<laughs> นี่กับน่ารักเนาะ
บ่ต้มเก่งละอายต้มโลดอาย
เออเออเออฟาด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 
สองใจเจ้า
พันบ่เอาสร้างมาหัวมามัน
นางร้องดีนะซีแกรมอ่ะ
ดินและป่าขอแล้วมันเฉย
ตึ้ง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 
มันนายเอาเรือจะเป็นเสียแรงอาร
เออไปลูก
ได้สู่ขอก็ยัง
ดี
ยังสุดยอดดี
เสียงสุดยอดดีหลีเวอร์
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ดโตเกียวมิวสิกก็บุกไปเปิด
บุกไปเปิดวงสาวน้อยด้วยกันนะคะโตเกียว
โตในแว
ตึ้ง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 
จะเป็นน้ำใหม่ใหม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่งโอ้ยเสาเล็กเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวง
หึ ตึ้ง
เดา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 
เอ้ย
ตั้งนี้ผู้ชาย
<laughs> อุ้ยงง
มาบ่
เดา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 เวอร์
แนวไหมมาขอแล้ว
โอ้โหเสียง
อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นว่าต้มกินละอายต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอบ่จังสิสมใจเจ้า คันบ่เอ อย่ามาขอมามัน เสียแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าเพราะแล้วมิเฉยผู้ถูกเยยมันน้อยเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ
อื้อหื
ได้สู่ขอ
อ
ก็ยังห่างเออ
เสียงดีมาก ดี
น้ำตาย้อยโอ
จบ มีเท่านี้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมได้ดูเท่านี้จริงๆ ใครมีลิงก์มาแปะหน่อยได้ปะแล้ว react ให้ ใครหาคลิปเจออ่ะดิฉันอยากดูอ่ะอยากหาเพื่อนดูอ่ะหามาให้หน่อยสิ นะคะ โอเค